สวัสดีทุกท่านครับ พบกับ The Paper Talk กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับเรามีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับทางด้านการท่องเที่ยว ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ ซึ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยนะครับ เรื่องของการ เปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่จะต้องเดินทางเข้ามาในประเทศไทยโดยที่ไม่มีการกักตัวนะครับ หลังจากที่ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้พยายามหาทางเปิด พื้นที่เพิ่มอีก 5 แห่งนะครับ ล่าสุดดูเหมือนว่า ทั้ง 5 จังหวัดนี้จะถูกเลื่อนแบบยกแผงเลยครับ เมื่อวานนี้ครับทางคุณยุทธศักดิ์สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ก็ได้ออกมาบอกถึงเรื่องนี้นะครับว่า ตอนนี้ททท.เองก็ได้มีการพูดคุย โดยมีการประชุมร่วมกับคณะทำงานเพื่อกลั่นกรองการดำเนินการนะครับเรื่องของการเปิดประเทศนี่แหละ เพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ได้ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนะครับให้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้นะครับ ซึ่งในการหารือนะครับก็จะมีการนำบทสรุปเนี่ยเข้าไปคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเคาะนะครับใน วันนี้นะครับวันที่ 22 กันยายนนะครับในที่ประชุมสบคชุดเล็ก เพื่อที่จะดูว่าแนวโน้มการเปิด 5 พื้นที่นะครับที่จะรับท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มเติมเรียกว่าเป็นระยะที่2นะครับ จะทำได้หรือเปล่านะครับซึ่งใน 5 พื้นที่นี้ก็คือ กรุงเทพนะครับซึ่งถือว่าเป็นประเด็นดราม่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยก็ตอนแรกบอกว่าเตรียมจะเปิดวันที่ 1 ตุลาคม สุดท้ายบอกว่ามีการหารือกันนะครับระหว่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและทางกรุงเทพมหานคร ก็ได้ข้อสรุปว่าจะเลื่อนไปเปิดวันที่ 15 ตุลาคมนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีความคืบหน้านะครับในเรื่องนี้ นอกจากกรุงเทพแล้วนะครับยังมีที่เชียงใหม่ก็คืออำเภอเมืองนะครับอำเภอแม่ริม แม่แตงแล้วก็ดอยเต่านะครับเชียงใหม่เนี่ยเปิด4พื้นที่นะครับแต่ว่าไม่ได้เปิดทั้งจังหวัดนะฮะ อีกจังหวัดนึงก็คือชลบุรีเนี่ยเขาปักธงไว้อยู่ที่พัทยานะครับ มันก็ครอบคลุม2อำเภอด้วยกันก็คืออำเภอบางละมุงแล้วก็อำเภอสัตหีบนะครับ ส่วนเพชรบุรี ก็จะเปิดที่อำเภอชะอำเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ส่วนหัวหินครับก็จะไป เป็นอีกหนึ่งพื้นที่หนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับที่จะ มีการเตรียมความพร้อมไว้ค่อนข้างเยอะแล้วเขาใช้โครงการว่าหัวหินรีชาร์จนะครับเตรียมที่จะเปิดพื้นที่เหมือนกันนะครับแต่ว่า ล่าสุดทาง ผู้ว่าททท.นะครับ คุณยุทธศักดิ์เนี่ยก็ออกมาบอกว่า แผนเดิมมีแนวโน้มว่าอาจจะต้องเลื่อนนะครับจากเดิมเนี่ยตั้งเป้าว่าจะเปิดในวันที่1ตุลาคมนี้นะครับอาจต้องเลื่อนไปวันที่1พฤศจิกายนแทน เหตุผลที่เลื่อนนะครับ ก็เรียกว่าน่าจะ เป็นเหตุผลที่หลายๆคนเคยได้ยินมาก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ มันมี ข้อกังวลจากหลายหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่แล้วก็ทางสาธารณสุขเองเนี่ยก็ ยอมรับว่าการที่จะเปิดพื้นที่ได้เนี่ยก็จะต้องฉีด วัคซีนให้กับคนในพื้นที่ให้ได้ 70% ก่อนนะครับแล้วก็ต้องครบโดสด้วยนะครับไม่ใช่แค่เข็มแรกนะ ก็จะต้องฉีดวัคซีนให้ครบนะครับ 70% ให้กับพื้นที่ก่อนที่จะมีการ เปิดพื้นที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพื่อป้องกันการระบาดนะครับแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับทางประชากรในพื้นที่ ซึ่งตอนนี้นะครับในเรื่องของการระดมฉีดวัคซีนให้กับ พื้นที่ต่างๆใน 5 แห่งที่เตรียมที่จะเปิดวันที่ 1 ตามแผนนะครับ ก็ยังไม่แน่นอนนะครับคณะทำงานสาธารณสุข จึงได้เห็นควรให้เลื่อนไปอย่างน้อย 1 เดือนนะครับจากกำหนดเดิม 1 ตุลาคมนะครับไปเป็น 1 พฤศจิกายนนี้แทนนะครับ ท่านผู้ว่าเนี่ยก็พูดอย่างนี้ครับบอกว่าททท.ไม่มีความกังวลในการเลื่อนครั้งนี้นะครับเนื่องจากจะเป็นการที่ดีกว่าหากทุกพื้นที่มีการ ฉีดวัคซีนที่พร้อมมากกว่านี้ แล้วก็เท่าที่ตรวจสอบนะครับยังมีอีกหลายแห่งที่รอการฉีดวัคซีนมีรอการจัดสรรวัคซีนอีกจำนวนมาก ประกอบกับในเดือนตุลาคมนี้นะครับจะมีการ ออกโปรแกรมมากระตุ้นการส่งเสริมตลาดในประเทศทั้งโครงการเราเที่ยวด้วยกันระยะที่ 3 แล้วก็ทัวร์เที่ยวไทยนะครับออกมา2โครงการนี้น่าจะเป็นการช่วยเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้ รอดู หน่วยงานต่างๆทีหนึ่งนะครับว่าจะมีความเห็นสอดคล้องไปในทิศทางใดบ้างนะครับโดยในวันนี้นะครับวันที่22 กันยาเนี่ยทางศบคชุดเล็กจะได้มีการหารือถึงแผนการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ มาดูกันว่าน่าจะมีการเลื่อนไปในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้หรือเปล่านะครับ และถ้าเกิดเป็นไปตามนั้นนะครับก็จะเสนอให้กับทางที่ประชุมศบคชุดใหญ่นะครับได้มีการพิจารณาเห็นชอบ ในวันที่ 23 กันยายนนะครับก็ถัดไปอีก1วันนะครับก็คือวันพฤหัสนี้นะครับก็ เชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะสร้างความปวดเฮดมากนะครับให้กับทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยพยายามที่จะผลักดันให้หลายๆพื้นที่นะครับสามารถที่จะเปิดได้ตามแผน แต่ก็ยอมรับเหมือนกันนะครับว่าการที่จะเปิดเนี่ย ไม่ได้ดูตามเงื่อนไข ทางด้านเวลาซะอย่างเดียวนะครับไม่ได้แบบว่าจะต้องดันทุลังให้ได้นะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ทางคุณพิพัฒน์ได้มีการบอกกับทางผู้สื่อข่าวอยู่ตลอดเวลาก็คือ เรื่องของความปลอดภัย ถ้าเกิดในพื้นที่ยังไม่มีความพร้อมก็ยังไม่ต้องเปิดนะครับยังไงถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับ